นะเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ใช่ความจริง ผมก็ต้องมารักษาสิทธิ์โดยการ ดำเนินคดีท่านผบตรกิจรัตน์นะครับลูกน้องท่านเองอ่ะ ได้มีการสั่งฟ้องผู้ต้องหาในคดีนี้แล้ว นะซึ่งไม่มีชื่อผมเลย แล้วท่านจะมาตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงผมได้ยังไงเจ้าของจุฬาลงกรณ์วันนี้นะครับคดีนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นผู้กล่าวหาเลย เจ้าหน้าที่ควบคุมข้อสอบไม่ได้เป็นผู้กล่าวหา แต่ตำรวจ นะไปคิดเอาเอง นะตำรวจใช้คำว่าอะไรบ้างท่านทราบไหมครับว่า จากการสอบปากคำ เจ้าหน้าที่ ห้องสอบ นะ สรุปความได้ว่า นะดร.นิดและลูกน้องผม นะลักข้อสอบก็คืออะไรครับเป็นการสอบสวนที่พุ่งเป้า จะต้องเอามันให้ได้เรียกดร.นิดไปสอบ ดร.นิดก็บอกว่าพยายามจะ บอกดร.นิดว่า นะให้ยืนยันว่าเอาข้อสอบมาให้กับรองสุรเชษฐ์ นะแล้วเดี๋ยวจะช่วยเหลือในทางคดี นะฮะดร.นิดก็บอกว่าเขามีลูกเขาจะไปโกหกได้ยังไง